สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เบนมาสรุปให้สำหรับคำถามที่มีคนมาถาม ถึงเรื่องการออกกระเป๋า season ของตัว Chanel อะค่ะ ว่าเขาแบ่ง season กันยังไง หนูจะได้เก็บเงินซื้อทัน จะได้รู้ว่าควรจะซื้อดีเลย หรือควรจะรอ season หน้า เบนก็จะขอมาสรุปตามความเข้าใจของเบนนะคะ คือ Chanel แบ่งออกเป็นทั้งหมด สี่ season ก็คือ Spring Summer หนึ่ง season Fall หนึ่ง season Winter หนึ่ง season แล้วก็ Cruise อีก หนึ่ง season ใน หนึ่ง ปีมี สิบสอง เดือนนะคะ แต่แต่ละ season เนี่ยแบ่งออกเป็นประมาณ สาม เดือน โดยความคาบเกี่ยวของ Cruise เนี่ยก็จะอยู่เดือนพฤศจิธันวา มกราอะไรอย่างเงี้ย กุมภาประมาณนี้นะคะ คือมันจะมีความคาบเกี่ยวในตัวแต่ละเดือนนะคะ แต่พอมันเป็นปลาย season เนี่ย คือจะเห็นว่าหลายๆคนพูดว่านี่ปลาย season แล้ว หาของไม่ได้แล้ว ก็คือว่ามันใกล้จะเปลี่ยน season แล้ว ตัวของเนี่ยมันถูกขายขายไปตั้งแต่ต้นแล้ว โดยเฉพาะใบฮิตเนี่ย มันขายไปตั้งแต่ต้นๆแบบเปิดมาเลยว่าเฮ้ยของเข้าปั๊บเนี่ยมันหมดไปตั้งนานแล้ว แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นของพวกเรื่อยๆไปเรื่อยๆอะค่ะ ส่วนในส่วนของกระเป๋าคลาสสิก มันมีผลิตตลอด เพียงแต่ว่าจำนวนของมันเนี่ยอาจจะเข้าไม่เยอะ เข้าจำนวนจำกัดอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้จะต้องลงชื่อจองอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็กว่าจะได้ก็กินเวลาประมาณเดือนสองเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ต้องพูดเลยว่า Chanel Classic เนี่ยมันก็เปลี่ยน season ตามสีนะคะ คือถ้าใครหลายคนเนี่ยสังเกตคือความเป็นคอลเลกชันใหญ่เนี่ยในความรู้สึกเนี่ยคือต้องเดินรันเวย์นะคะ การเดินรันเวย์คือ Chanel เนี่ยปีหนึ่งเนี่ยจะเดินรันเวย์ประมาณสองครั้ง ก็จะมีการจัดแบบดูรันเวย์ดูอะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าไม่ใช่ช่วงโควิดแบบนี้ แล้วการเดินรันเวย์อ่ะเขาต้องบอกก่อนเลยว่ามันไม่ใช่ทำชุดแค่ชุดสองชุดเนาะถึงจะมาเดินได้ มันจะต้องมีแบบโอ้เป็นสิบ ยี่สิบ สามสิบ มีนางแบบเยอะแยะมากมาย แล้วชุดก็จะต้องแบบใส่ accessory จัดเต็มอย่างเงี้ย แน่นอนค่ะ ถ้ามีการเดินรันเวย์เนี่ย แสดงว่าคอลเลกชันนั้นจะต้องเป็นคอลเลกชันที่ใหญ่มากๆเลย เพราะว่าคือเขาประโคมของเข้าไปอยู่ในตัวนางแบบค่อนข้างเยอะ อย่างถ้าถ้าพูดถึงแล้วเนี่ย คอลเลกชันที่เนี่ยจะเป็นสปริงเอ่อซัม spring summer เนี่ย เบนถือว่าเป็นคอลเลกชันที่ใหญ่นะ เพราะว่ามันมีการเดินมันมีชุดอะไรมีอะไรเยอะแยะกระจุกกระจิกเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆ แต่ว่าตัวที่มันยังเป็นตัวที่แบบล่อใจเราเนี่ย มันก็จะเป็นเรื่องของตัว Chanel แปด นิ้ว ซึ่งจริงๆ Chanel แปด นิ้วเนี่ยมันขึ้นอยู่ในแบบลายของคลาสสิกแล้ว แต่เหตุผลเลยว่าทำไมตัวนี้จะต้องถึงฮิตทำไมคนถึงอยากได้ มันมีอยู่เหตุผลเดียวค่ะ เพราะว่า ตัว Chanel แปด นิ้วเนี่ยมันไม่ได้ผลิตหนังคาเวียร์มาเลย มันเพิ่งผลิตออกมา และการที่มันเพิ่งผลิตออกมาเนี่ยคือคนที่แบบ คือตอนนี้ราคา Chanel แปด นิ้วอะจะต้องบอกเลยว่าราคามัน up ไปค่อนข้างที่จะสูงมากๆเลย สูงจนแบบบางบางใบก็แสนเจ็ดแสนแปดหรือบางสีที่หายาก คือตอนนั้นหาไม่ยากนะ ถ้าตอนที่มันออกอะคือถือว่าเป็นสีที่คนไม่ซื้อ แต่ด้วยความที่ตอนนี้มันไม่มีอะมันก็เลยกลายเป็นแบบว่าอันนี้คือสีที่หายาก คือบางคนอาจจะชอบบางคนอาจจะไม่ชอบอะค่ะ แต่ว่าบางตอนนั้นน่ะในช่วงนั้นน่ะสีพวกนั้นบางทีก็ไม่ได้หายากเกิน แล้วก็ราคาก็ไม่ได้หน่วงกว่าสีดำ คือจริงๆสีดำยังเป็นสีที่แบบมีราคาที่ค่อนข้างสูง แต่ตอนนี้มันกลับกัน เพราะว่าคือ Chanel ไม่ได้ผลิตตัวหนังคาเวียร์ขึ้นมา แต่พอมาผลิตตัวนี้มันก็มี handle ใช่ไหมคะ คือความที่มันมี handle เนี่ยมันเลยรู้สึกว่ามันไม่ใช่อยู่ในลายคลาสสิก มันกลายเป็นอยู่ในลายเหมือนจะเป็น seasonal เนาะ คือเบนก็แอบคาดหวังนิดๆว่าเขาอาจจะผลิตตัว Chanel แปด นิ้วมารุ่นแบบนี้ แล้วก็ผลิตหลายๆหนังอะค่ะ ซึ่งมันก็ดีนะ คือการที่คุณอะ คือกระเป๋าพวกนี้มันออกมาแล้วมันมีคาเวียร์ออกมา มันก็จะทำให้ตลาดมือสองอะแอบราคาตกนิดนึง คนก็มัวแต่จะไปมุ่งซื้อมือหนึ่ง เพราะราคามือหนึ่งต่อให้เป็นราคา resale price เนี่ย มันก็ใกล้เคียงกับราคามือสองที่ขาย สมมุติตอนนี้มันเป็นโฮโลสามหนึ่ง ตอนที่ขายอยู่ที่แพงๆอ่ะ มันก็เป็นแบบโฮโลสองห้า ซึ่งเป็นกระเป๋าประมาณ ค่อนข้างนานแล้วอะประมาณสัก สามสี่ ปีแล้วอะค่ะ แล้วก็เป็นกระเป๋า used ด้วยก็ไม่ได้ใหม่ ซึ่งแน่นอนค่ะ หลายคนก็คงตามหา แปด นิ้ว แต่มันก็โชคดีนะคะสำหรับใครหลายคนที่ยังไม่ได้ไปซื้อ แปด นิ้วใน season ก่อน ก็อาจจะเก็บเงินมาถึงระดับที่จะซื้อตัว แปด นิ้วนี้ได้แล้ว ดังนั้นสิ่งที่เบนจะบอกค่ะว่าคือ season เนี่ยมันแบ่งออกมาเป็นทั้งหมด สี่ season แล้วแต่ละจากที่เบนมีความรู้สึกคือใช้ความคิดตัวเองนะคะ ต้องบอกเลย ก็คือดูแล้วไอ้ช่วง spring summer เนี่ยจะเป็นช่วงที่กระเป๋าโทนสีแบบกุมภามีนาเมษาเนี่ยจะเป็นช่วงที่กระเป๋าสีสีออก ก็เช่นสีเหลืองสีชมพูอะไรต่างๆที่เห็นนะคะ แล้วกระเป๋า metallic หรือออกสีแบบมีความเป็น glitter glitter สีอ่อนๆเนี่ยจะเริ่มออกหลังจากนี้ก็คือประมาณเดือนเดือนห้าเดือนหก อะไรประมาณนี้เนาะแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นโทนดำโทนเบจแล้ว คือการแบ่งสไตล์สีของ Chanel อ่ะส่วนใหญ่อะค่ะที่ดูในปี แต่ละปีที่ผ่านมาจะแบบนี้เลย แต่ถามว่าสีไหนเป็นโทนสีที่สวย คือในหนึ่งปีอะโทนสีชมพูอะออกตลอด ออกปีละหนึ่งครั้ง แต่ว่าชมพูนั้นจะถูกใจคนที่ชอบชมพูจริงหรือเปล่า อย่างที่บางทีอะชมพูอ่อนนะมันไม่ใช่ชมพูเข้ม บางทีสี shocking pink สีอะไรอย่างเงี้ยมันก็แตกต่างกัน แต่ส่วนใหญ่มันก็ออกประมาณเนี้ย ซึ่งก็ออกแบบนี้จริงๆนะทุกครั้ง เพราะเนี่ยอย่างตัวเล็กๆอะไรต่างๆ สีชมพูสีเหลืองก็เพิ่งออกไป ซึ่งส่วนใหญ่ออกเวลานี้ แต่มันแบบมันสามารถยังหาซื้อได้อยู่นะ ถ้าตอนนี้ใครไปดูอยู่ แต่ว่าเขาก็มาเพ่งเล็งเนาะเห็นไหมสี glitter เนี่ยก็จะออกสี glitter สี metallic หน่อยๆอะไรเงี้ยก็จะเริ่มออกในช่วงเวลานี้คือเบนว่าโทนสีอะค่ะของตัวกระเป๋าอะค่ะในแต่ละช่วงของปีเนี่ยมันออกค่อนข้างใกล้เคียงกัน แต่ว่าเฉดเท่านั้นน่ะเราอะชอบหรือเปล่า ดังนั้นถ้าใครชอบโทนสีแบบสีดำสีขาวสีเบจอะก็ดูประมาณปลายปีอะค่ะ ก็จะสังเกตได้เนาะว่าแต่ละ season เนี่ยการที่เขาแบ่งช่วงเสื้อผ้าอะไรเงี้ยอย่างเสื้อผ้า accessory ก็จะมีความแตกต่างกัน อย่างเช่นพอเดี๋ยวพอเริ่มจะไปเป็น winter หรือจะไปเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นเสื้อผ้าหนาๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กระเป๋าก็จะมีขนก็จะดูแล้วแบบโห winter มากอะไรประมาณนี้ แล้วก็ ต้องบอกก่อนเลยค่ะว่า กระเป๋าเนี่ยโทนสีพวกสีดำสีเบจสีพื้นๆน่ะมันยังเป็นกระเป๋าทรงที่คนต่างประเทศอะค่ะนิยม เพราะว่าส่วนใหญ่อะคนต่างประเทศเนี่ยเขาจะใช้ของที่มันแบบสีทึมๆอยู่แล้ว อย่างที่เราเห็นเวลาเราไปเที่ยวเมืองนอกค่ะ มันก็เลยเป็นคำตอบว่าไอ้ระยะเวลาของสีของกระเป๋าที่ดูทึมๆอะมันยาวมากกว่าสีพวกแบบสีชมพูสีเหลืองสีต่างๆสีฟ้าสีอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างสั้นแล้วเบนก็จะเห็นอยู่ในช่วงประมาณต้นปีประมาณนี้ ถ้าถามว่าจะเก็บเงินยังไงให้ได้ซื้อกระเป๋าใบที่ใช่คือจริงๆอะค่ะน้องๆทุกคนหรือทุกคนเนี่ยจะต้องมีเป้าหมายในการเก็บเงินเนาะอย่างตัวเบนเองเนี่ยก็คือตั้งเป้าเหมือนกัน แล้วก็พยายามที่จะ ซื้อกระเป๋าให้น้อยลงแล้วพยายามดูอะไรที่ใช่คือถามว่าราคา resale price เนี่ยมันแพงมากเลยบวกเพิ่มมากกว่าช็อปเฮ้ยเอาจริงป่ะของมันหายากอะซื้อไปเถอะ คือเป็นคนที่อาจจะ คือตอนนี้มันเหมือนกับเราอ่ะไม่มีเวลาที่จะไปต่อคิวหรือเราไม่มีเวลาที่จะไปเดินไม่มีเวลาตาม เอส เอ หรืออะไรต่างๆเนี่ยคือเราไม่มีเราก็ซื้อราคา resale เลย ถามว่า ดีหรือเปล่าคือมันไม่มีคำตอบตายตัวนะคะแต่ว่าเราอ่ะต้องตั้งสติกับ season แต่ละ season แล้วก็คอยดูว่ามันจะมีกระเป๋าใบที่เราเล็งหรือเปล่าแต่ถ้าเราดันไปเล็งใบที่ทุกคนอยากได้กันตลอดเวลาเงี้ยมันก็จะทำให้แบบราคามันก็จะ mark up สูง ก็อันนี้ก็เป็นในเรื่องของการเก็บเงินเนาะว่าจะเก็บเงินยังไงดีอย่างบางคนอาจจะไปซื้อพวกใบต่างๆแบรนด์ต่างๆไปก่อนซึ่งมันถึงก่อนแต่สุดท้ายแล้วแบรนด์พวกนั้นน่ะ คุณก็ มันมันก็เอาเงินที่คุณจะไปซื้อ Chanel เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นคุณควรที่จะตั้งเป้าว่าคุณจะซื้ออะไร ใบไหนออกอะไร เบนพยายามที่จะอัปเดตให้นะคะ ว่าใบไหนอะที่แบบควรจะซื้อ ใบไหนที่ควรจะไม่ซื้อ ใบไหนที่แบบเออเป็นแบบ season เออดูน่าใช้ดูใช้ทนอะไรเงี้ย พยายามจะอัปเดตให้ตลอดเพราะอยากให้เพื่อนๆนะคะ ลงทุนถูกใบ จะได้ไม่เจ็บตัวเยอะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับเบนด้วยละกันนะคะ ก็อย่างไรก็ตามใครที่เพิ่งมาฟังก็ฝากกด subscribe ให้กับเบนด้วยละกันนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ